ต่อมาข้อ 2 นะคะ รายการข้างล่างนี้เป็นรายการปรับปรุง ซึ่งยังปรับปรุงไม่ครบถ้วน ปรับปรุงให้ท่านเห็นเพียงแค่บัญชีเดียวเท่านั้นก็คือเขาให้เราทำให้มันสมบูรณ์นั่นเองนะคะ จากข้อที่ อันนี้สมมติเป็นข้อที่ 1 ก็แล้วกันนะคะ เขาบอกว่า เดบิตอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเครดิตรายได้ดอกเบี้ยรับ รายได้ดอกเบี้ยรับเนี่ยมันคือหมวดที่ 4 หมวดที่ 4 รายได้เวลาเพิ่มมันเพิ่มทางด้านเครดิต ข้อนี้แสดงว่ามันกำลังเพิ่มอยู่ ในเมื่อมีบัญชีหนึ่งเพิ่ม บัญชีหนึ่งจะต้องลด แปลว่าฝั่งเนี้ย อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะต้องลด อันนี้พูดถึงเรื่องของปรับปรุงนะคะ ถ้าปรับปรุงเนี่ยมันมีรายการหนึ่งเพิ่ม รายการหนึ่งจะต้องลด ดังนั้นอะไรบ้างที่มันลดแล้วอยู่ด้านเดบิต แปลว่ามันก็คือหนี้สินนั่นเอง หมวดที่ 2 หมวดที่ 2 เวลาลด ลดทางด้านเดบิต เราก็ได้แล้วค่ะว่ามันต้องเป็นหมวดที่ 2 แน่เลย แล้วก็เกี่ยวข้องกับรายได้ ดังนั้นเราก็รู้ชื่อบัญชีมาแล้วค่ะ ชื่อบัญชีคล้ายๆกันเลยค่ะ ก็คือชื่อบัญชี รายได้ ดอกเบี้ย รับล่วงหน้า รับล่วงหน้ามันคือหนี้สิน อยู่หมวดที่ 2 นะคะ ก็ได้ชื่อบัญชีแล้ว จำนวนเงินก็ต้องเท่ากัน เครดิต 700 เดบิตก็ต้อง 700 แบบนี้นะคะ ก็เสร็จอันแรก ต่อมาอันที่ 2 เดบิตอะไรไม่รู้ แต่เครดิตค่าเช่าจ่ายล่วงหน้า ค่าเช่าจ่ายล่วงหน้า เราจ่ายไปก่อนล่วงหน้า แปลว่ามันคือสินทรัพย์ จ่ายไปก่อนล่วงหน้า แปลว่าในอนาคตเราจะได้ประโยชน์ นี่คือหมวดสินทรัพย์ แต่สินทรัพย์มันมาอยู่เครดิต แปลว่าข้อนี้สินทรัพย์กำลังลดอยู่ อีกบัญชีหนึ่งจะต้องเพิ่มแน่เลย เรารู้แค่นี้แหละ อันนึงลด อันนึงจะต้องเพิ่ม แล้วอะไรเพิ่มอยู่ทางด้านเดบิต สิ่งที่เพิ่มอยู่ทางด้านเดบิต ก็จะเป็นหมวดที่ 5 ค่ะ ก็คือค่าใช้จ่าย ดังนั้นชื่อมันจะคล้ายๆกัน อันนี้มีคำว่าล่วงหน้าใช่ไหม อีกชื่อหนึ่งจะต้องไม่มีคำว่าล่วงหน้า ก็จะเป็นเดบิตค่าเช่าเฉยๆ นะคะ ตัวเลขด้านเครดิต 400 เดบิตก็ต้อง 400 เท่ากัน ก็ได้แล้วว่าเดบิตค่าเช่าเครดิตค่าเช่าจ่ายล่วงหน้า ต่อมา รายการต่อมา เดบิตรายได้ค่าบริการรับล่วงหน้าเครดิตอะไรก็ไม่รู้ เราก็มาดูชื่อบัญชีที่เรารู้ก่อน รายได้ค่าบริการรับล่วงหน้า รับล่วงหน้าคือเรารับมาก่อน เรายังไม่ได้ให้บริการเขา ในอนาคตเราจะต้องให้บริการเขา ก็คือเรามีภาระผูกพันที่ต้องรับผิดชอบ ข้อนี้เป็นหนี้สิน หนี้สินอยู่ด้านเดบิต แปลว่าหนี้สินกำลังลดอยู่ อีกบัญชีหนึ่งจะต้องกำลังเพิ่มอยู่ แล้วอะไรที่เพิ่มอยู่ทางด้านเครดิตที่เป็นเรื่องรายการปรับปรุงนะคะ ชื่อมันจะต้องคล้ายๆกัน ดังนั้นคือหมวดที่ 4 ค่ะ หมวดรายได้ ชื่อคล้ายๆกัน ชื่อนั้นก็คือชื่อรายได้ค่าบริการ ตัดคำว่ารับล่วงหน้าออก เห็นไหม ชื่อคล้ายๆกัน เลขในการบันทึกเดบิตคือ 4,650 เครดิตก็ต้องเท่ากันค่ะ 4,650 ก็จบ รายการต่อมา ชื่อบัญชีที่เรารู้ก็คือดอกเบี้ยจ่าย เห็นคำว่าจ่าย มันคือค่าใช้จ่ายอยู่หมวดที่ 5 ค่าใช้จ่ายเวลาเพิ่มทางด้านเดบิต แปลว่าบัญชีนี้กำลังเพิ่มอยู่ อีกบัญชีหนึ่งจะต้องลดอยู่ อะไรลดแล้วอยู่เครดิต นั่นก็คือบัญชีในหมวดสินทรัพย์ ชื่อบัญชีก็ต้องคล้ายๆกัน ชื่อดอกเบี้ยจ่ายล่วงหน้า เห็นไหมคะ เจอคำว่าจ่ายล่วงหน้าปุ๊บ มันคือสินทรัพย์อยู่หมวดที่ 1 นะคะ ตัวเลขในการบันทึกบัญชีฝั่งเครดิตก็ต้องเท่ากับเดบิตก็คือ 2,600 ต่อมาข้อต่อมานะคะ เราเห็นชื่อบัญชีค่าจ้างค้างจ่าย มันคือค่าใช้จ่ายค้างจ่าย ค่าใช้จ่ายตัวนั้นชื่อว่าค่าจ้าง ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายคือเรายังค้างเขาอยู่ยังไม่จ่าย แปลว่ามันคือหนี้สิน มันคือรายการปรับปรุงเรื่องของค่าใช้จ่ายค้างจ่าย เวลาที่เราปรับปรุงเรื่องค่าใช้จ่ายค้างจ่าย เราจะเดบิตค่าใช้จ่าย เครดิตค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนะคะ ดังนั้นตอนเดบิตเราก็ต้องเดบิตด้วยบัญชีค่าใช้จ่าย ก็คือเดบิตค่าจ้างนั่นเอง ค่าจ้างเป็นค่าใช้จ่ายอยู่หมวดที่ 5 อันนี้มันมาคู่กันอยู่แล้วนะคะ เวลาที่เราบันทึกรายการปรับปรุง เราจะต้องเดบิตค่าใช้จ่าย เครดิตค่าใช้จ่ายค้างจ่ายแบบนี้นะคะ ตัวเลขก็คือเดบิตเครดิตต้องเท่ากันก็คือ 14,000 บาท รายการต่อมา รายได้รับล่วงหน้า รายได้รับล่วงหน้า รับล่วงหน้ารับมาก่อนล่วงหน้าแปลว่าเป็นหนี้สิน นี่คือหมวดที่2 หนี้สินอยู่ด้านเดบิตแปลว่ามันลด อีกฝั่งหนึ่งจะต้องเพิ่ม อะไรเพิ่มอยู่ทางด้านเครดิต ก็คือชื่อบัญชีคล้ายกันนะคะ ตัดคำว่ารับล่วงหน้าออกก็จะเจอคำว่ารายได้ค่าธรรมเนียม ตัวเลขก็คือเท่ากันเดบิตเครดิตที่ 2,400 แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เดบิตรายได้ค่าธรรมเนียมรับล่วงหน้าเครดิตรายได้ค่าธรรมเนียมรายได้อยู่หมวดที่ 4 แบบนี้ หมวดที่ 4 เวลาเพิ่มทางด้านเครดิตนะคะ ต่อมา รายได้ค่าเช่าค้างรับ ค้างรับ เป็นสินทรัพย์ ในอนาคตเราจะต้องได้รับนะคะ เรื่องของค้างรับมันก็เป็นบัญชีที่มันต้องลงพร้อมกันนะคะ ชื่ออีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นชื่อคล้ายๆกัน ตัดคำว่าค้างรับออก เราก็จะเหลือแค่คำว่ารายได้ค่าเช่า รายได้ค่าเช่าอยู่หมวดที่ 4 จำนวนเงินก็ต้องเท่ากันเดบิตเครดิตคือ 2,500 ก็ได้แล้วว่าเดบิตรายได้ค่าเช่าค้างรับเครดิตรายได้ค่าเช่านะคะ มันคือเรื่องของรายได้ค้างรับนะคะ ต่อมา ค่าสาธารณูปโภค ค่าสาธารณูปโภค เห็นคำว่าค่าพวกเนี้ย ปกติมันคือหมวดที่ 5 เป็นค่าใช้จ่าย เครดิตอะไรไม่รู้ แต่เขาบอกว่าเขากำลังปรับปรุงเรื่องค่าสาธารณูปโภคค้างจ่ายอยู่ ซึ่งชื่อบัญชีที่เราเห็นน่ะ เรายังไม่เห็นคำว่าค้างจ่ายเลย ดังนั้นเราก็เดาได้เลยค่ะว่ามันคือค่าสาธารณูปโภคค้างจ่าย ค้างจ่ายแปลว่าเรายังไม่จ่ายเป็นหนี้สินหมวดที่ 2 ตัวเลขก็คือ 80 บาทเท่ากับด้านเดบิต ต่อมา รายได้ค่าบริการวิชาชีพค้างรับ ค้างรับแปลว่าในอนาคตต้องได้รับ ในอนาคตเราจะได้ประโยชน์เป็นสินทรัพย์ จากข้อนี้ ชื่อบัญชีอีกอันนึงมันต้องคล้ายๆกันค่ะ ตัดคำว่าค้างรับไป ชื่อบัญชีอีกฝั่งหนึ่งก็ชื่อรายได้ค่าบริการวิชาชีพ ไม่มีคำว่าค้างรับ รายได้เฉยๆเป็นหมวดที่ 4 เป็นรายได้หมวดที่ 4 ตัวเลขก็คือเท่ากันกับด้านเดบิตคือ 6,400 อันนี้ก็ เสร็จสำหรับการทำให้มันสมบูรณ์เนาะ เพราะเขาบอกว่า ให้เติมชื่อบัญชีที่ขาดหายไปให้เหมาะสม รวมทั้งเขียนเลขบัญชี อันนี้ นักศึกษาก็ต้องไปเขียนเลขไปรันเลขเอาเองว่ามันคือหมวด 220 อะไรดี หมวดที่ 440 อะไรดี อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเฉลยเป็นหมวดแล้วกัน ไม่ได้รันตัวเลขนะคะ อันนี้ก็จบสำหรับการเฉลยรายการปรับปรุงอันที่ 1 นะคะ